สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ พากินเที่ยวทั่วไทย ตอนนี้จอยจะพาคุณผู้ชมไปทานบุฟเฟ่ใจกลางแยกราชประสงค์อ่าอ่าราคาเหรอคะ แค่ ห้าร้อยแปดสิบแปด บาทเน็ตเท่านั้นเอง จะเป็นที่ไหนนั้นตามจอยมาเลยค่ะ ห้องอาหาร Ginger โรงแรม Holiday Inn กรุงเทพ ย่านศูนย์การค้าใจกลางราชประสงค์ค่ะ เชิญชวนแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านในครอบครัวให้มาอิ่มอร่อย แล้วก็สนุกสนานไปกับการฉลองเทศกาลสำคัญกับเพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่คุณรักพร้อมกับการรับประทานอาหารสุดพิเศษ ที่ห้องอาหาร Ginger ชั้นล็อบบี้ที่นี่มีทั้งอาหารไทยและอาหารนานาชาติ ในรูปแบบบุฟเฟ่ต์อาทิอาหารไทยเลิศรสยอดนิยม อย่างส้มตำไทย หรือว่าจะเป็นอาหารตะวันตกก็มีให้เลือกรับประทานกันตามความชอบนะคะ ยังมีของหวานสุดพิเศษอีกมากมายหลายรายการค่ะ มาอิ่มอร่อยพร้อมเมนูพิเศษประจำวัน อาทิขนมจีนน้ำยาปู ที่เขาให้เนื้อปูก้อนโตๆเน้นๆเลยค่ะ น้ำยาปูนี่ปรุงพิเศษถึงเครื่อง ยังมีเส้นขนมจีนที่สดใหม่ เสิร์ฟพร้อมกับผักสดที่เขามีให้เลือกมากมาย ให้คุณรับประทานกันอย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีข้าวซอยไก่กับเส้นหมี่กรุบกรอบ และน้ำซุปรสชาติจัดจ้าน ตามแบบฉบับอาหารทางเหนือ ทานคู่ไปกับเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มและผักดอง Ginger Restaurant บริการมื้อเที่ยง เริ่มเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ส่วนมื้อเย็นเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิการาคาเน้นๆนะคะที่ ห้าร้อยแปดสิบแปด บาทเน็ต สำรองที่นั่งโทร ศูนย์ สอง หก ห้า หก หนึ่ง ห้า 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 และอาทิตย์หน้านะคะจะพาไปกินเที่ยวทั่วไทยที่ไหนอย่าพลาด เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วเจอกันตอน หกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ